ดวงชะตาพลิกผันสี่ราศีจะกลับมารุ่งเรือง โดดเด่นวาสนา บารมีกระฉูด เงินทองล้นมือ อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ ราศีเมษ ดวงชะตาดีขึ้นในรอบ เจ็ด ปี หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมายาวนาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาฟ้าเปิด ดีในทุกเรื่อง โดยเฉพาะการงาน การเงิน ชีวิตจะก้าวหน้าไปแบบที่ไม่ต้องมีอุปสรรคมาขวางกั้น ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ หรือช่วยเหลือสัตว์จรจัด ไถ่ชีวิตสัตว์ งดทานเนื้อสัตว์ จะเป็นสิริมงคลต่อคุณได้ เลขมงคลของคุณคือหมายเลขหก จะนำพาชีวิตให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อันดับสอง ชาวราศีมังกร ยิ้มได้อย่างแน่นอน หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ครั้งนี้ถึงเวลาของคุณแล้ว จะได้พบกับความสำเร็จ สิ่งที่ขัดขวาง ความสำเร็จกำลังจะหมดไป จะมีข่าวดีเข้ามา เรื่องดีๆ จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นมาก ความรุ่งเรืองกำลังจะมาเยือน ดวงดีมาก ทั้งเรื่องของการเงิน การงาน โชคลาภ เตรียมตัวยิ้มรับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเลขนำโชคของคุณคือหมายเลขเจ็ด จะมีโอกาสพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว อันดับสาม ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ เมื่อดาวเสาร์มาเยือน ส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ปีก่อนเคยเหน็ดเหนื่อย หลังจากนี้ชีวิตสุขสบายแล้ว หากแข็งแรงอดทน รับรองเลยว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการทำบุญซึ่งเกี่ยวกับแสงสว่าง หรือการถวายปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า จะมีโอกาสสร้างผลบุญ ทำให้เกิดหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความร่ำรวยจะปรากฏเด่นชัด ชีวิตจะมีกินมีใช้ เลขมงคลของคุณคือหมายเลขหนึ่ง จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ อันดับสี่ ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุน ยิ้มรับทรัพย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นปีแห่งการสร้างฐานะของชาวราศีเมถุน ดวงการเงินดีมาก ชีวิตโดยรวมมีความสุข ความเจริญเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน การทำบุญครั้งนี้ของคุณ ขอแนะนำให้ตักบาตรในวันเกิด จะมีโอกาสมีโชคลาภรอย หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองดวงจะหมดเคราะห์ หมดโศก อุปสรรคปัญหาจะค่อยๆหมดไป ขอแนะนำหมายเลขสี่ เป็นหมายเลขมงคล จะนำพาชีวิตก้าวหน้า และมีโอกาสรุ่งเรือง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ